สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยา และสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันกับช่วงสปีน่าศาสตร์นะครับ ซึ่ง EP ที่2นะครับเราก็ไม่ได้ ไป ไกลนะครับ โดยที่จุดที่เราจะพาไปฟาร์มกันในวันนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับซากปรักหักพังใต้ดินนะครับ เราจะไปกันที่นี่ ซึ่งก็เลเวลไม่ได้เยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ทำตามมาจากคลิปที่แล้วสามารถไปฟาร์มได้นะครับ ไปเราไปกันเลย เอาละครับ ก็จากจุดเมื่อกี้เนาะที่ผมไม่ฟาร์มจุดเมื่อกี้เพราะว่ามอนมันไม่ได้อยู่รวมเป็นกลุ่มนะครับ เราจะมาฟาร์มกับเจ้าตัวนี้นะครับลูแลตเลเวล10นะครับ โดยไอเทมที่เราจะได้นะครับ ก็มีถุงมือเล็กนะครับ ด้ามเล็กแล้วก็แร่เหล็กแดงนะ ซึ่งแร่เหล็กแดงก็เป็นแร่สำหรับตีบวกนะครับสำหรับแบบพื้นฐานแบบพื้นฐานสุดๆนะ แล้วก็มีผู้เล่นหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่ ใช้ แร่เหล็กแดงในการตีบวกไอเทมนะครับ ตียัดตียัดตียัดตีไปยัน S เลยก็มีนะครับ ก็มีหลายคนที่ใช้ trick นี้เหมือนกัน แล้วก็บางกลุ่มก็จะใช้แร่ มิทิลิตนะครับ แต่แร่เหล็กแดงก็ถือว่า คนใช้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค มาเรามาเริ่ม การฟาร์มจุดนี้กันเลยนะครับ ก็ในจุดนี้นะครับมอนก็จะอยู่รวมเป็นกลุ่มนะครับ โดยจะมีพื้นที่อยู่2ชั้นนะครับ ก็คือชั้นตรงนี้นะครับ ที่เรายืนฟาร์มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าตรงนี้มันไม่มีนะครับ ก็ให้ลงไปด้านล่าง พาไปดูนะครับ นี่นะ ถ้ามอนข้างบนไม่มีนะครับ ก็ลงมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มไป อย่างละ1กองแล้วกันนะครับ2ตัวนี้เนาะ แล้วก็ แร่เหล็กแดงนะครับ แร่เหล็กแดง drop ยากหน่อยนะ แต่ว่าแร่เหล็กแดงเดี๋ยว ผมจะพาไปดูราคาแล้วกันนะครับ จริงๆผมก็ไม่มั่นใจนักนะว่าผมจะ ฟาร์มครบกองเลยดีไหมนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราพาไปดูราคาแล้วกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าพวกนี้มัน ให้อะไรยังไงบ้างนะครับ กลับมาที่เมืองโซเฟียกันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับตามที่ได้เห็นนะครับ ตอนนี้ ถุงมือเล็กนะครับ เฉลี่ยประมาณ 5 นาทีต่อกองนะ แล้วก็อันนี้นะครับประมาณ 12-13 นาทีต่อกองนะครับ อันนี้กรณีที่เราฟาร์มคนเดียว แต่ถ้าเรามีเพื่อนช่วยกันฟาร์มนะครับ ยิ่งหลายคนก็ยิ่งไวขึ้นนะครับ ความเร็วก็4เท่าไปเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ แร่เหล็กแดงนะครับก็คือเท่ากับตรงนี้ monster ตรงนั้นนะครับ อยู่รวมเป็นกลุ่มนะแล้วก็ ไอเทมทั้ง3ชิ้นนะครับน่าจะมีราคากันทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะครับ เราเริ่มจาก แร่เหล็กแดงก่อนนะครับแร่เหล็กแดง แร่เหล็กแดงราคาในบอร์ดนะครับ กองละ 30,000 นี่นะกองละ 30,000 นะครับแร่เหล็กแดง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวกันนะถุงมือนะครับถุงมือเล็ก ถุงมือเล็กนี่เราฟาร์มไวสุดแล้วนะครับประมาณ5นาทีต่อกอง ถุงมือเล็กกองละ 18,000 นะครับ 18,000 19,000 อ่ะตีไป 20,000 เลยนะครับ 1999 เนี่ย ตีไป 20,000 เลยต่อกอง นี้นะจ๊ะ แล้วก็ ด้ามเล็กนะครับ ด้ามเล็ก ด้ามเล็กนะครับก็ 11,000 นะอันนี้ที่เห็น 11,000 นะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่ได้เช็คราคาไว้นะครับมันอยู่ประมาณ 30,000 40,000 นะ แล้วก็เนี่ยจากที่เห็นนะครับคนที่เอามาลงบอร์ดก็น้อยด้วยลองไปดู ถุงมือเล็กใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ถุงมือเล็กนะครับอ๋อถุงมือเล็กค่อนข้างแพร่หลายอยู่นะถุงมือเล็กค่อนข้างแพร่หลายอยู่ โอเคนะครับก็เท่ากับในคลิปนี้มือใหม่สามารถฟาร์มได้เพราะมอนแค่เวล10นะครับแล้วก็มอนอยู่รวมเป็นกลุ่มด้วย แล้วใช้เวลาฟาร์มไม่นานด้วยนะครับสำหรับถุงมือเล็กเนาะถุงมือเล็กเฉลี่ยประมาณ 5 นาทีนะครับ5 นาทีต่อกองสำหรับถุงมือเล็ก ด้ามเล็กประมาณ 13-14 นาทีนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราฟาร์มไปทั้งหมดประมาณ14 นาทีนะครับ เราได้ถุงมือเหล็กมา39ชิ้นตีไป40ชิ้น ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ14 นาที40ครึ่งชั่วโมงประมาณ40 นาทีนะครับตีไปประมาณ40 นาทีต่อกอง แต่เวลาเฉลี่ยตรงนี้คือกรณีเราฟาร์มคนเดียวนะถ้าหากเรามีเพื่อนนะครับไปช่วยกันฟาร์มก็จะไวกว่านี้นะโอเคครับ ก็หากชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับพูดคุยกันเป็นกำลังใจให้กันหรือแบบเพื่อนๆมีสถานที่ฟาร์มอื่นๆอยากจะแนะนำกันมานะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำคลิป ในส่วนของสปีน่าศาสตร์ต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเจมส์ CHAOPHYA ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ